ล่าสุด บัตรคนจนลืมรหัสบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รีบแก้ รอรับเงินเยียวยา 3000 บาท หนึ่งในเรื่องที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนหลายคนกังวลใจนั่นก็คือจำรหัสบัตร ATM ของบัตรคนจนไม่ได้ ซึ่งเป็นรหัสพิน 6 หลัก เนื่องจากโดยปกติแล้ว สวัสดิการที่ได้จากรัฐบาลในการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของผู้มีรายได้น้อยนั้นส่วนใหญ่เป็นการจ่ายเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าหรือใช้จ่ายด้านต่างๆ ได้ทันที ไม่จำเป็นต้องกดออกมาเป็นเงินสด แต่ในระยะหลังมีมาตรการคืนภาษีแวตจากการใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และสามารถกดออกมาเป็นเงินสด รวมถึงล่าสุดที่รัฐบาลให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม คือมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโรคโควิด-19 โดย 1 ใน 4 กลุ่มที่ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติม ในครั้งนี้ก็คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้ไม่ได้สิทธิ์ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆ เช่น เราไม่ทิ้งกันเป็นต้น โดยจะเป็นการแจกจ่ายเงินเยียวยาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน รายละ 1,000 บาท เป็นระยะเวลาทั้งหมด 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมรวมเป็นเงินช่วยเหลือทั้งหมด 3,000 บาท ซึ่งในช่วงแรกยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของช่วงเวลาการแจกจ่ายเงิน แต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 63 นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า เงินที่จะได้รับนั้นเป็นการโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 3,000 บาท ซึ่งจ่ายเพียงครั้งเดียวในวันที่ 4 กรกฎาคม ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง 022706400 ในวันเวลาราชการ ดังนั้นทำให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายคนต่างกังวลใจว่าจำรหัส ATM บัตรคนจนไม่ได้ จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร โดยหากลืมรหัส ATM บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้ถือบัตรสามารถดำเนินการเปลี่ยนรหัสบัตรได้ง่ายๆที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง ซึ่งขั้นตอนการปฏิบัตินั้นธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวกโดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านข้างของเครื่อง ATM ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้ว ดังนี้ 1. สอดบัตร ATM บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เครื่องของธนาคารกรุงไทย สามารถดำเนินการได้ทุกสาขา 2. กรอกตัวเลข 6 ตัว 3. เลือกลืมรหัสคู่บัตร 4. ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ซึ่งต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เคยลงทะเบียนไว้เท่านั้นและกดยืนยัน 5. ตั้งรหัสคู่บัตรใหม่จำนวน 2 ครั้ง 6. กดหมายเลข OTP หมายเลขนี้จะแจ้งเตือนเข้ามาที่โทรศัพท์ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นในตรวจสอบในขั้นตอนที่ 4 และกดยืนยัน ล่าสุด บัตรคนจนเฮกรมบัญชีกลางโอนเยียวยา 3,000 บาท 4 กรกฎาคมนี้ จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองให้จ่ายเงินกู้ที่อนุมัติให้กระทรวงการคลังช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ล่าสุดนางสาววิลาวัณย์ พญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ได้ตรวจสอบแล้วพบว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น 1.14 ล้านคนโดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 63 รวมเป็นเงินจำนวน 3,000 บาทต่อคน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 1.14 ล้านคนที่ได้รับสิทธิ์ต้องไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคมและไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐอีกทั้งยังไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐโดยกรมบัญชีกลางได้ดำเนินการเบิกเงินแทนสสค.เพื่อจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์โดยการโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 3,000 บาทซึ่งจ่ายเพียงครั้งเดียวในวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 63 ล่าสุดบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนกรกฎาคมเงินเข้า 8 เด้งเยียวยา 3,000 บาทเข้าด้วย เริ่มแจกเงินวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2563 1. ได้เท่าไหร่วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาจากร้านธงฟ้าประชารัฐ 200-300 บาทต่อเดือน ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ใครได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน 2. ได้เท่าไหร่ค่าเดินทาง โดยรถโดยสารสาธารณะแบ่งเป็นรถเมล์รถไฟฟ้า 500 บาทรถบขส. 500 บาทและรถไฟ 500 บาทต่อคนต่อเดือนไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ใครจะได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน 3 ได้เท่าไหร่ วงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน 3 เดือนใช้ได้ 1 ครั้งโดยนำบัตรไปซื้อแก๊สกับร้านที่ร่วมรายการไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ใครได้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน โดยเริ่มแจกเงินวันที่ 15 กรกฎาคม 4 ได้เท่าไหร่ ผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนได้รับเงิน 50-100 บาท ตามเกณฑ์รายได้ ใครได้ รายได้ 0-30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 100 บาท รายได้ 31,000 บาท ถึง 100,000 บาท ได้เงินช่วยเหลือเดือนละ 50 บาท 5 ได้เท่าไหร่ คืนเงินภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% ใครที่จะได้ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนยกตัวอย่างเช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 100 บาท ได้แวต 5% เงินจะเข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป 5 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 1,000 บาท ได้คืนแวต 5% เข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป 50 บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 10,000 บาท ได้คืนแวต 5% เข้าบัตรคนจนเดือนถัดไป 500 บาท หมายเหตุ โอนเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money โดยสามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือใช้รูดซื้อสินค้าบริการกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ เริ่มแจกเงินวันที่ 18 กรกฎาคม โดยจะได้ค่าน้ำ 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน โดยครัวเรือนที่จะได้คือใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 62 ถึงกันยายนปี 63 ในระยะเวลา 11 เดือน และค่าไฟ 230 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อย ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 62 ถึงกันยายนปี 63 ระยะเวลา 11 เดือน และเงินเยียวยาโควิด-19 จำนวน 3,000 บาท โดยผู้ที่จะได้คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลจำนวน 1.2 ล้านคน โดยจะได้รับเงินโอนให้ครั้งเดียว ซึ่งจะประกาศวันเงินเข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จำรหัส ATM หรือ PIN 6 หลักของตนเองไม่ได้ สามารถกำหนดรหัสใหม่เพิ่มเติมด้วยตนเองที่เครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทยทุกแห่ง โดยปฏิบัติตามขั้นตอนที่ธนาคารกรุงไทยกำหนด ซึ่งธนาคารกรุงไทยได้อำนวยความสะดวกโดยแจ้งรายละเอียดไว้ด้านข้างของเครื่องมือ ATM ทุกเครื่องเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีที่เครื่อง ATM แจ้งว่าไม่มีหมายเลขโทรศัพท์ในฐานข้อมูล รูปแบบหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือหมายเลขโทรศัพท์ซ้ำกันในระบบ จะไม่สามารถดำเนินการผ่านเครื่อง ATM ได้ ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ติดต่อที่สาขาของธนาคารกรุงไทย เพื่อขอเปลี่ยนแปลงหมายเลขโทรศัพท์ โดยเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินการดังกล่าว ล่าสุดเทพไทกระตุกรัฐบาลแจก 3,000 นักเรียนดีกว่าทุ่มเงินกระตุ้นท่องเที่ยว เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน นายเทพไทเสนพงศ์ สส.นครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงการเปิดภาคเรียนของนักเรียน ว่าจากการติดตามข่าวพบปัญหาที่จะต้องป้องกันและแก้ไขอยู่มี 2 ประการคือ 1 ปัญหาระยะห่างทางสังคมของเด็กนักเรียนในโรงเรียน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับการจัดการกับเด็กนักเรียนที่มีจำนวนมาก เพราะธรรมชาติของเด็กๆ จะต้องเล่นกันคลุกคลีใกล้ชิดกัน อาจจะเกิดปัญหาการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ ซึ่งทางโรงเรียนต้องมีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดต่อไป 2. ปัญหาความพร้อมของนักเรียนและผู้ปกครองในการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียน ชุดนักเรียนให้กับลูกหลาน มีผู้ปกครองจำนวนมากที่ไม่มีเงินใช้จ่ายในวันเปิดเทอมใหม่ จนเกิดข่าวการขโมยชุดนักเรียนหรือนำเครื่องมือในการประกอบอาชีพ เข้าโรงรับจำนำ และมีผู้ปกครองของนักเรียนหลายราย โทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือเพื่อซื้อหนังสือเช่น เมื่อช่วงเช้านี้มีผู้ปกครองนักเรียนชั้นป.3 โรงเรียนเจริญวิทยาอำเภอทุ่งสง ขอสนับสนุนค่าหนังสือเรียน 1 ชุด ราคา 650 บาท ซึ่งได้รับปากให้การช่วยเหลือไปที่เรียบร้อยแล้ว นายเทพไทระบุอีกว่า อยากจะให้รัฐบาลรีบแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ก่อนจะมีการเปิดภาคเรียน จากข้อเสนอที่ตนเคยเสนอต่อรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาแล้ว เรื่องการเยียวยาให้กับนักเรียนในวันเปิดเทอมคนละ 1,000 บาท จำนวน 3 เดือน ก็ยังไม่มีท่าทีหรือสัญญาณใดๆจากรัฐบาลเลย แต่รัฐบาลกลับรีบเร่งจ่ายเงินผ่านโครงการเราไปเที่ยวกัน และเที่ยวปันสุข โดยใช้ข้ออ้างเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของประเทศ แต่ตนเห็นว่าการศึกษาของเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน รัฐบาลควรส่งเสริม การเยียวยาเงินจำนวนคนละ 3,000 บาทให้แก่นักเรียนผ่านผู้ปกครอง หรือผ่านทางโรงเรียนเพื่อให้ครูอาจารย์ เป็นผู้บริหารจัดการช่วยเหลือนักเรียนก็ได้ ซึ่งโครงการนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศได้เช่นเดียวกัน